วันนี้เราจะมาสอนเปิดร้านออนไลน์นะคะ เปิดร้านออนไลน์ยังไง ให้ขายดี เวลาที่เราจะเปิดเพจอะรู้ไหมว่าอย่างแรกที่คุณต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของคุณน่ะมันอยู่ที่ไหนนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะเรายังคลุมเครือใช่ป่ะเวลาเราจะขายสินค้าหรือว่าเวลาที่เราจะแบบซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งบางทีเราก็ยังคลุมเครือว่าเฮ้ยลูกค้าก็เดินไปหน้าร้านเขาคงแบบไม่ได้มาซื้อออนไลน์เยอะใช่ไหมแต่ตอนนี้นะคะเออลุงตู่แกก็ประกาศมาตรการมาอีกแล้วทำให้ห้างเนี่ยที่เคยแบบมีพวก banking เปิดได้หรือพัสดุเปิดได้ไม่มีแล้วนะคะ เปิดไม่ได้เลย ก็ตอนนี้ก็ทำไงอ่ะก็ต้องซื้อออนไลน์อย่างเดียวเลย เพราะอะไรเดลต้าระบาดหนักมาก มีใครอยากจะกล้าเสี่ยงออกไปแบบซื้อของข้างนอกไหมเปิดไม่เป็น เปิดเพจไม่เป็นนะคะ เปิดเพจไม่เป็นโอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขั้นตอนแรกนะ คุณมี Facebook กันใช่ไหม Facebook เนี่ยส่วนตัวขายของได้ไหม Facebook ส่วนตัวก็ขายของได้แหละ แต่ว่า Facebook เพจเนี่ยขายของได้มากกว่า เพราะอะไร เพราะใน Facebook ส่วนตัวมีเพื่อนจำกัดได้แค่ ห้าพัน คนนะคะ แต่ในเพจเนี่ยเราสามารถมีเพื่อนได้ไม่จำกัด แล้วก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง โดยเฉพาะการยิงแอดโฆษณา แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยการยิงแอดโฆษณา เดี๋ยวไอรินจะมาสอนในไลฟ์ถัดไป ยิงแอดเบื้องต้นง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียว อ่ะ ใครแชร์แจก มีแจกคอร์สฟรีให้ กติกา คนที่แชร์นะคะ ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok เลยนะคะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ เอ่อ ไลน์ at sign CEO ไอริณ เนาะ เป็นคอร์สฟรีที่จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องการทำการตลาดออนไลน์นะคะ คือขายของออนไลน์แบบไม่ใช้เงินทุนนะคะ ชื่อคอร์สของไอริณที่ไอริณจะแจกให้ ถ้าอยากได้แชร์แล้วแคปหน้าจอทัก LINE OA ไปได้เลย แล้วเดี๋ยวไลฟ์จบแล้ว แอดมินจะส่งลิงก์เข้ากลุ่มให้นะจ๊ะ บอกเลย แจกกันจุกๆไปจ้ะ เวลาที่เราจะเปิดเพจเนี่ยให้เราเปิดเข้าไปตัวขีดสามขีดด้านล่างตรงนี้ ตัวคำว่าเมนูเนาะ พอกดเข้าไปคำที่ที่ว่าเมนูแล้วเนี่ย ให้คุณนะคะไปกดที่เพจ เสร็จปุ๊บ มันจะมีคำว่า create อยู่ตรงนี้เนาะ create อยู่ตรงนี้ ให้คุณกดคำว่า create พอกด create ไปปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา start ตรงนี้เลยนะ ให้คุณเลือกคำอธิบายของเพจของคุณ ว่าเพจของคุณเนี่ยขายหรือทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็ถ้าเลือกไม่ถูกก็เลือก personal blogger ไปก่อน สามารถเลือกได้ สาม category อ่ะ ต่อมาชื่อเพจนะคะ ชื่อเพจเนี่ย ให้คุณใส่ชื่อเพจไปเลยนะ สมมุติว่าคุณจะเป็น personal blogger ใช่ไหม ถ้าคุณเป็น personal blogger คุณอาจจะใช้ชื่อคุณไปเลยก็ได้ แล้วคุณก็ห้อยท้ายว่าคุณสอนเกี่ยวกับอะไร อย่างของไอรินเนี่ย ไอรินเนี่ยเป็นเอ่อสอนเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์ใช่ไหม ชื่อเพจของไอรินเนี่ยก็จะชื่อว่า CEO ไอริณ สอนทำธุรกิจออนไลน์ แต่ว่าอันนี้เราก็ตั้งชื่ออะไร อยากตั้งชื่ออะไรเราใส่ แต่ถ้าสมมติว่าคุณขายสินค้าเนี่ย สินค้าของคุณคืออะไร ให้คุณใส่คำสร้อยไปด้วย เช่น แบรนด์ยี่ห้อของคุณอะไรใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไอรินเปิดอันนี้ให้ดูแล้วกันนะคะ เครื่องผลิตออกซิเจนในบ้าน อย่างเงี้ย เวลาคุณคน search เนี่ย เครื่องผลิตออกซิเจนในบ้านก็คือเจอเลยอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นชื่อเพจเนี่ยสำคัญ มันจะเป็นตัวตัดสินเลยว่าคุณจะขายสินค้านั้นได้ไหม โดยแบบไม่ต้องยิงโฆษณา คือลูกค้าเนี่ยเขาจะ search มาเจอคุณนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งไอเดีย แต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ย เวลาที่เข้ามาที่เพจเนี่ยอ่ะเพจเนี่ยเพิ่งสร้างเมื่อวันเสาร์ยังไม่ได้อัปเดตอะไร เพราะว่ายังไม่ได้เอารูปลงนะคะกำลังทำรูปอยู่ งั้นเราจะเปิดไปที่เพจ CEO ไอริณ ทุกคนเห็นแล้วเนาะ เข้ามาถึงหน้า CEO ไอริณ ปุ๊บเนี่ย ทุกคนจะเห็นเลยว่ามันจะมีตรงเนี้ยที่เราเรียกว่าเหมือนแบนเนอร์อะตรงเนี้ยนะคะ เป็นแบนเนอร์เพจ เหมือนโฆษณาเวลาเราขึ้นทางด่วนเราเคยเห็นไหมแบนเนอร์ที่เป็นแบบแบนเนอร์ใหญ่ๆ ตอนนี้มันย่อมาอยู่ในเพจของเราแล้ว อันนี้เปรียบเสมือนเป็นแบนเนอร์อันนั้นเลยนะ คือถ้าใครก็แล้วแต่ผ่านเข้ามาในหน้าร้านเรา เพจเนี่ยคือหน้าร้านออนไลน์ของเรา ถ้าใครก็แล้วแต่ผ่านเข้ามา แล้วเห็นคุณ คุณต้องทำให้เขาเนี่ยเชื่อถือคุณเลยตั้งแต่แรกเห็น ฉะนั้นการออกแบบแบนเนอร์อันเนี้ยก็สำคัญ รูปนะคะต้องสวยแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าคุณอะทำอะไร ทำเกี่ยวกับอะไร ดูแล้วรู้เลยว่าคุณทำเกี่ยวกับอะไร คุณกำลัง present อะไรอยู่ อย่างอันเนี้ยเข้ามาก็รู้เลยไอรินก็เขียนไว้ชัดเจนเลย ถ้าคนเข้ามาเราได้อ่าน ก็ไอรินก็จะเขียนเลยว่าไอรินไม่ได้สอนให้คุณขายของออนไลน์ แต่ไอรินสอนให้คุณทำธุรกิจออนไลน์เป็น ก็รู้เลยถูกปะว่าไอรินสอนทำธุรกิจออนไลน์ แล้วก็เพราะขายของเป็นไม่รวย แต่ทำธุรกิจเป็นคุณจะรวย เนี่ยแหละ นี่คือวัตถุประสงค์ของเพจนี้ แล้วก็วัตถุประสงค์ของแต่ละคอร์ส แต่ละคอร์สที่ไอรินทำออกมา ไอรินเป็นนักธุรกิจ ไอรินก็จะสอนทุกคนให้เป็นนักธุรกิจ ไม่ใช่แค่ขายของ ไม่ใช่เป็นแบบขาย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 แบบไม่ไม่ไม่ได้มีเทคนิคอะเพราะอะไรรู้ป่ะ คุณลองไปดูดิ คนที่รวยเป็นแม่ค้าที่รวยเนี่ย เขามีหัวนักธุรกิจ ฉะนั้นสิ่งที่ไอรินต้องการถ่ายทอดก็คือวิธีคิดแบบนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเขาทำกันยังไง ไอรินก็ทดลองลองผิดลองถูกมาแล้วนะคะ ลงมือทำหลายอย่าง ลงทุนหลายธุรกิจ แล้วไอรินก็เป็นเจ้าของธุรกิจหลายธุรกิจมาก แล้วก็เอาความรู้นั้นแหละมาถ่ายทอดต่อนะคะ เรื่องผลิตสินค้าไอรินก็เป็นผู้ผลิตเอง เป็นคนนำเข้านำเข้าส่งออก เป็นตัวแทนนำเข้าส่งออกเอง แล้วก็ผลิตสินค้ามากกว่าหมื่นชนิด ตั้งแต่ที่เปิดบริษัทมานะคะ คุณมีเพจเป็นของตัวเองก็เหมือนคุณมีหน้าร้านเป็นของตัวเองละ พอคุณมีหน้าร้านเป็นของตัวเองเนี่ย คุณจะทำอะไรก็ได้ คุณจะขายอะไรก็ได้ อย่างแบบเพจเนี้ย ที่ไอรินเพิ่งเปิดมา เชื่อไหมว่าเครื่องผลิตออกซิเจนใช้ในบ้าน ตอนนี้มีลูกค้ารอ pre-order เนี่ย สิบกว่าเครื่องแล้ว แล้วเครื่องหนึ่งเนี่ยคือ สามหมื่น บาท สามหมื่น กว่าบาท คุณเห็นไหมว่าสิ่งที่คุณน่ะต้องรู้คือนักธุรกิจเขาคิดกันยังไง แล้วคุณก็จะหาเงินได้แบบนักธุรกิจ โอเคปะถ้าสมมติคุณคิดแค่ว่าจะขายของ ขายอะไรดีวะ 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 แม่งคิดไม่ออก ขายอะไรดี คิดไม่ออก แต่ถ้าคุณน่ะคิดแบบนักธุรกิจ คุณจะคิดออกว่าเอาอะไรมาช่วยแก้ปัญหาผู้คนดี เนี่ยแหละ เนี่ยแหละคือความต่างของการคิดแบบขายเฉยๆ กับคิดแบบนักธุรกิจ ตอนนี้ไอรินมอบเครื่องมือให้คุณแล้วนะ มอบเครื่องมือในการที่ให้คุณเนี่ยมีหน้าร้าน เป็นเจ้าของร้าน ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของร้านได้แล้ว